สอนรับวงแหวนหัวกะโหลกสีขาวที่จะอยู่บนหัวของเราบอกเลยว่ามันน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน ใครไม่มีห้ามพลาดเด็ดขาดนะกับของฟรีชิ้นนี้ เขาแจก 4,000 ชิ้นจ้า เข้า map ตามพี่แป้งมาเลย พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ เมื่อวานนะคะเป็นหมวกพ่อมดแม่มดนะ แล้ววันนี้ก็จะเป็นวงแหวนนะคะน้องๆ บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาด ซึ่งการที่น้องๆนะคะ จะได้ของฟรีชิ้นนี้เนี่ยมันไม่ใช่คำว่าฟรี UGC ด้านขวามือแล้วนะคะน้องๆ มันจะเป็น quest แบบใหม่ค่ะให้น้องๆกดฟรี UGC ด้านบนได้เลย เราไปดูกันว่าต้องทำยังไง ซึ่งมันจะเหมือนหมวกพ่อมดแม่มดเลยค่ะน้องๆโดยการที่น้องจะต้องมีเหรียญสีส้มทั้งหมด 300 เหรียญนะคะ ซึ่งการที่น้องจะได้เหรียญเนี่ยให้น้องๆดูด้านบนนะคะ ที่จะมีกล่องของขวัญสีแดงแบบนี้นะคะ เราเนี่ยเช็คของขวัญประจำวันเราก็จะได้เหรียญมาเหมือนกันค่ะหากน้องๆคนไหนนะคะที่มี VIP นะคะ หรือมีพรีเมียมเนี่ยเหมือนจะได้เหรียญมากกว่าคนปกติค่ะ และอีกวิธีหนึ่งในการที่น้องๆนะคะ จะได้เหรียญสีส้มนั่นก็คือการเปิดหีบนั่นเอง ซึ่งพี่แป้งนะคะลองสุ่มเปิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะ drop ให้แบบ1เหรียญ2เหรียญบ้างนะคะ น้องๆคนไหนที่อยากได้นะคะรีบมาทำตั้งแต่ตอนนี้เลย เพราะน้องสามารถแลกได้นะคะ ว่าจะเลือกเอ้ยจะเป็นวงแหวนอันนี้ หรือจะเป็นหมวกพ่อมดแม่มดนะคะ เพราะวงแหวนนะคะน้องๆจะใช้ทั้งหมด 300 เหรียญและหมวกพ่อมดแม่มดใช้ 250 เหรียญค่ะ รีบมาทำตั้งแต่ตอนนี้เลย เขาจำกัดนะคะ ต่อวันเนี่ยแค่ 100 เหรียญเท่านั้นสำหรับคนปกติ